โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับคลิปแรก 3 คู่แชมเปี้ยนลีกนัดที่ 6 ของแต่ละทีมเวลาตี 3หมดเลยนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมันจะเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาจากสเปนทั้ง 2 ทีมมี 12 แต้มจากการชนะ 4 แพ้ 1 เท่ากันนะครับดอร์ทมุนด์ล่าสุดรายการนี้บุกถล่มซาเกร็บ 3-0 ในลีกเนี่ยทำได้แค่บุกเสมอกลัดบัก 1-1 นะครับตัวหลักก็ปาร์ตเกาโกรสมาเซลซาบิเซอร์เจมี่กิตเทนกองหน้าชิลูกูลาซี่นะครับเจอกับบาร์เซโลนาเกมล่าสุดรายการนี้เปิดบ้านถล่มแบรด 3-0 ในลีกบุกเสมอเบติส 2-2 นะครับตัวหลักๆก็เปดรี้กาบี้ราฟินยาลามินยาเมากองหน้าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับเจอกันล่าสุดต้องย้อนไป 5 ปีก่อนนะครับตอนนั้นบาร์ซ่าเปิดบ้านชนะ 3-1 บ้านดอร์ทมุนด์จบ 0-0 คู่นี้ตามหน้าเสือบาร์ซ่าบุกมาเป็นต่อแม่แต่ว่าดอร์ทมุนด์ก็เล่นรายการนี้ได้ดีมากๆนะครับแล้วฟอร์มบาร์เซโลนาไม่แน่นอนครับการจะบุกชนะดอร์ทมุนด์ชั่วโมงนี้ยากวัดใจดอร์ทมุนด์ซื้อ 2 มุมไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ คู่ต่อมาเอซีมิลานจากอิตาลีจะเปิดบ้านเจอกับเซเวนาสเวดดาจากเซอร์เบียครับมิลานมี 9 แต้มจากการชนะ 3 แพ้ 2 เกมล่าสุดบุกไปชนะสโลวานบาติสลาว่า 3-2 แต่ว่าในลีกหลุดนะครับบุกไปแพ้อตาลันต้ามา 1-2 แถมคริสเตียนพูลิสิตมาเจ็บตัวหลักก็ทียานี่ไรเดอร์รูเบนลอฟตัสชิกลาเฟเลอัลบาโรโมราต้านะครับเจอกับเซเวน่ามี 3 แต้มจากการชนะ 1 แพ้ 4 เกมล่าสุดรายการนี้เปิดบ้านถล่มสตุ๊ตการ์ด 5-1 ชนะนัดแรกในฤดูกาลนี้นะครับล่าสุดก็นำโด่งในลีกของเซอร์เบียนะครับยังไม่มีปีเตอร์โอลายินก้าแนวรุกไนจีเรียที่ยังเจ็บดังนั้นเนี่ยอันเดรียมักซิโมวิชซิลาสกองหน้าเป็นเชลิฟเอนเดเย่ตัวเซเนกัลนะครับเจอกันล่าสุดย้อนไป 3 ปีก่อนในยูโรปาลีกรอบ 32 ทีมเสมอกันทั้ง 2 เกมคู่นี้ก่อนเกมมิลานเป็นต่อพอสมควรนะครับคือพี่เจตมองว่าจริงๆเซเวน่าเป็นทีมแจกแต้มนะครับวัดใจมิลานดีกว่าครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลยังต้องการ3แต้มเข้ารอบมิลานจะยิงขาดถึง 2 ประตูได้ครับ ปิดท้ายที่เบนฟิก้าจากโปรตุเกสจะเปิดบ้านเจอโบโลญญาจากอิตาลีเบนฟิก้ามี 9 แต้มจากการชนะ 3 แพ้ 2 เกมล่าสุดบุกชนะโมร็อกโก 3-2 นะครับในลีกก็เปิดบ้านเบียดชนะเกมาไร 1-0 นะครับแกนหลักก็นิคลัสโอตาเมนดี้มีอังเคลดีมาเรียอาตูโกคลูกองหน้าบาจลิสพาฟเดดิสหัวหอกทีมชาติกรีซนะครับเจอกับโบโลญญามีแค่แต้มเดียวครับจากการเสมอ 1 แพ้ 4 เกมล่าสุดก็ยังแพ้คาบ้านให้กับลิวมา 1-2 แต่ว่าในลีกนี่บุกไปเสมอยูเวนตุสมา 2-2 นะครับตัวหลักก็เรโมฟลอยเลอร์ดานเอนดอยซานเตียโกคาสโตรนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมเบนฟิก้าเป็นต่อพี่เจนมองว่าโบโลญญาเนี่ยแม่พอไม่มีเตียโกมอตต้าคุมแล้วก็ปล่อยตัวเก่งไปหลายคนเกมแบบนี้วัดใจเบนฟิก้าในบ้านคึกคักจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อย 1 ประตูนะครับสรุป 3 คู่คลิปแรกชอบเจ้าบ้านหมดเลยครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เอซีมิลานและเบนฟิก้าขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย